คลิปนี้เป็นเพียงคลิปฝึกพากย์เท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจะหวังรายได้แต่อย่างใด
จริงด้วยนะซันจิเฮ้ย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 หยิบของข้างในกระเป๋าฉันไปทีดิ
ฮะ กระเป๋าเหรอ
มี Impact Dial อยู่นะ ทีนี้ก็ระเบิดกรงได้แล้วละ
Impact Dial นี่แก คนที่ใช้จะต้องเจ็บตัวไปด้วยสินะ
เฮ้ย ไม่ใช่เวลามาเรื่องมากนะ เอ้า รีบหยิบไปดิเร็ว
อี
เฮ้ยเวลาแบบนี้ยังจะมาพูดมากกันอีก เตรียมตัวเตรียมใจซะเถอะ
เอานะรอเดี๋ยวสิกอริลล่าแมน เดี๋ยวจะให้ดูของดีๆ หุบปากก่อนเถอะ
หอยเหรอ
คืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ถ้าบาดเจ็บฉันไม่รู้ด้วยนะ
จีถอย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 
เอาละ
ไอ้หน้า
เอออะไรของมัน
งง งงครับ งง งงมากเลย งง
เป็นไงล่ะ งงงูสองตัว
จะบ้าเอ้ย
อะไรกันนี่นายน่ะ รู้จักลุงโทนี่ด้วยเหรอ
หนวกหูนะ เดี๋ยวฆ่าซะเลยนี่
โอ้ยน่ากลัว
พานใส่เราซะงั้น
เอ้ยซันจิคุง ขอโทษที มาอยู่ในกระเป๋าอีกข้างนึงน่ะ อ่ะ อยู่ข้างนี้ ข้างนี้ อ่ะ ค่อยๆล้วงนะ ล้วงดีๆล้วงดีๆ
เฮ้ย
ค่อยๆล้วงนะ เออ อ่ะ ล้วงดีๆ
โอ้โห เสียงน่าเกลียด
เฟลเวอร์ เหม็นเว้ย
ไอ้มัน
โอ้ย เหม็นนะ เอ้ย ใครนะ ดันตดสะสมไว้ใน Flavor Dial ของฉันซะได้เนี่ย
ขอโทษทีนะ
ไม่ ไม่ต้องถามเลยงั้นสินะ